ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะ ซึ่งเป็นแนวทาง สิบหก ทุกที่สิบเจ็ดมกราคม ก็โปรดใช้วิจารณญาณใน การรับชมด้วย วันนี้ก็แบ่งปันแนวทาง ดับล่างตัวเดียวนะ ดับล่างตัวเดียว ท่านนี้ก็แบ่ง แบ่งปันดับ ดับศูนย์นะดับตัวเดียวศูนย์ ดับศูนย์ตัวเดียว ซึ่งอดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วดับพันแนวทางใหม่ก็แบ่งปันดับศูนย์ แบ่งปันดับศูนย์ตัวเดียวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ครับนะ ใบนี้ก็แบ่งปันฐานดับหลักร้อย สี่สูตรเลยเนาะ สูตรที่หนึ่ง ดับเจ็ด สูตรที่สอง ดับเจ็ด สูตรที่สาม ดับ สามสูตรที่สี่ดับหนึ่งนะดับเจ็ด หนึ่งสาม แนวทางดับ หลักร้อยสี่สูตรสี่ตัวชน เจ็ดเหลือเจ็ดหนึ่งสาม ดับสามตัวเหลือ เจ็ดตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้หนุ่มเมืองราชหนุ่มเมืองราช เบ่งปันนะท่านนะเบ่งปัน เบ่งปันคู่ห้าเก้าห้าศูนย์ ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ สี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่วิน เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า ก็ขอบคุณจริงๆหนุ่มเมืองรากเนาะเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปครับผมใบนี้ เพชรสุพรรณ สิบหน่วยบน แบ่งปัน แปด เก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์ แบ่งปันสามตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง เพชรสุพรรณเจ้าของแนวทางนะสิบหน่วยบน ต่อไปครับผมใบนี้ ระเด่น เด่นล่างแบบสี่ตัว ซึ่งอดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วมีหลุดบ้างนะ มีหลุดมีผ่านบ้างเนาะ ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเก้าศูนย์หนึ่งสอง เก้าศูนย์หนึ่งสอง แบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับผม ใบนี้ ท่านนี้สิบหน่วยบน วี สอง นะ สิบหน่วยบน วี สอง สาม สองนะสองสามสามสองท่านผู้ชม แบ่งปัน สองตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผม ใบนี้ สอนอล่างสิบหน่วยล่าง แบ่งปันสาม แบ่งปันเก้านะแบ่งปันสามแบ่งปันเก้า สิบหน่วยล่างเนาะ ท่านนี้ก็แบ่งปันให้พิจารณาอีกหนึ่งแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเป็นกำลังใจกำลังเจอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็ อ.โอ อ.โอ แบ่งปันทานรอดสอนอร้อยสิบหน่อย แบ่งปันเจ็ด แปดเก้า เจ็ดแปดเก้านะ แบ่งปันสามตัวให้พิจารณา แนวทาง ร้อยสิบหน่อย ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกำลังเจอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมขอบคุณมากจริงๆนะ ต่อไปครับผมใบนี้ นะ ใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันสี่ชุดนะ ห้าหนึ่งเก้า เก้าเจ็ดหก เก้าห้าเจ็ด เก้าสามแปดนะ แบ่งปันสี่ชุดนะแบ่งปันสี่ชุดให้พิจารณาเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล ไปต่อกันนะใบนี้ เด่นบนเหรียญเก่า แบบสามตัวนะเหรียญเก่า เด่นบนเหรียญเก่านะ อดีตผ่านทางผู้ชนก็มีหลุดบ้าง แนวทางใหม่นี้ครับ สี่ห้าหกนะเบ่งปันสี่เบ่งปันห้าเบ่งปันหกเนาะ แนวทางใหม่นี้ก็เบ่ง ปัน สามตัว ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผม ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็แนวทางดับหลักสิบ สามสูตรนะดับหลักสิบสามสูตรท่านผู้ชม ท่านก็ แบ่งปัน สูตรที่หนึ่งดับหก สูตรที่สองดับสองสูตรที่สามดับศูนย์นะดับหลักสิบนะ ก็ดับสามตัวก็เหลือหนึ่งสองสี่ห้า เจ็ด แปดเก้านะดับสามตัวเหลือเจ็ดตัว ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันวราพรนะวราพรสี่ชุดนะท่านผู้ชม แบ่งปันสี่ชุดให้พิจารณา แนวทางหลักร้อยสิบหน่วยแล้วก็คัดโดยเต็มสองตัวสามตัวนะท่าน ก็จัดให้สี่ชุด สองสี่เก้า สี่สองเก้า แล้วก็เจ็ดเก้าสองเก้าเจ็ดสองนะ แบ่งปันสี่ชุดนะ แบ่ง ปันสี่ชุดให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทางตารางประจำวัน ตารางประจำวัน แบ่งปันวันศุกร์ แปดหกสี่หนึ่ง สามเจ็ดศูนย์ แปดหกสี่หนึ่งสามเจ็ดศูนย์นะ สี่หก สี่หกแปดหนึ่งสามเจ็ดศูนย์ แบ่งปันเจ็ดตัวนะท่านแบ่งปันเจ็ดตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ใบนี้ก็เป็นแนวทางครบบน ขาดสามแปดนะสามแปด ก็ดับสองตัวเหลือแปดตัวนะท่านเนาะหนึ่งห้าเจ็ดสี่หกเก้าศูนย์สองนะ ดับ สองตัวก็เหลือหนึ่งห้าเจ็ดสี่หกเก้าศูนย์สอง แปดตัวนะท่านดับสองตัวเหลือแปดตัวให้พิจารณาแนวทางครบบนขอบคุณอย่างมากจริงๆ ต่อไปครับหลักหน่วยล่างท่านผู้ชมใบนี้ก็เบ่งปานชูนนะท่านสองสูตรชูนเนาะ สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนะก็เบ่งปันแล้วชูนสามแปดเก้านะ สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองชูนสามแปดเก้าให้พิจารณา อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชมเนาะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้ แต้มสิบหน่วยบน แต้มสิบหน่วยบนเนาะอดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน สามเถียวโชนนะผ่าน สามเถียวโชนผ่าน สามเถียวโชนผ่านแนวทางใหม่นี้ครับผมชนแต้มสองแต้มสาม แนวทางใหม่นี้ก็ชนแต้มสองกับแต้มสามนะท่านสามสูตรชนนะท่านผู้ชมขอบคุณมาก ต่อไปครับผมใบนี้แบ่งปัน เด่นหนึ่งกับสองนะแบ่งปันเด่นสองตัวให้พิจารณา เป็นแนวทางเนาะหนึ่งกับสองท่านผู้ชม ก็ขอบคุณจริงๆแนวทาง ไปต่อกัน ท่านผู้ชมก็คลิปนี้เราคงเจอกันเพียงเท่านี้นะเราพบกันใหม่ คลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ขอบคุณ และขอขอสวัสดีครับผม